คืนนี้มันเซอร์ไพรส์ตรงที่มันแค่3 วันเองนะพี่
3 วันเพราะดูใบจากที่ว่าเราใบเก่ากับใบใหม่เนี่ยมันจะต่างกันไง
อ่ะอันนี้ใบเก่ากับใบใหม่ต่างกันจากการที่เราฉีดใช่ไหม
มันต่างกัน ถูกมันต่างกันไงเพราะใบมันจะมาดีกว่าไง
อ๋อใบจะมาดีกว่าเลย
มันกรอบมันต่างกันอะใบเพราะใบนี่มันจะเขียวกว่า
ค่ะ
มันค้ำกว่า
ใบที่มาใหม่นี่มาคล้ำกว่าสวยกว่านี่ยอดมาเต็มเลยนะพี่นะ โอ้ได้แล้วหนูยังมองท่านหนูนะสุดยอด
แต่ว่าทุเรียนนี่มันดอกมันไม่เคยมาไม่เคยออกลูกเลยนะ
ต้นนี้ยังไม่เคยใช่ไหม
ตั้งแต่ที่ผมกลับมาไม่เคยเห็นมันออกดอกออกลูกอ่ะ
อ๋อ
มันจะกี่ปีผมไม่รู้แต่ตั้งแต่ไปละ
ค่ะ
4-5 ปี 10 ปีมันยังไม่มีลูกเลย
โอ้
ผมไม่รู้ว่าทุเรียนมันตัวผู้หรือเปล่าผมก็ยังงงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมาตัดกิ่งนิดหน่อยกิ่งซ้อนกิ่งอะไรออกหน่อย
ไม่หรอกอันนี้สารอาหารเขาไม่เพียงพอยอดใหม่มาเป็นแขนงแล้วค่ะ ค่ะ
นี่แต่งไป2 รอบแล้วนะ3 รอบแล้วนะ
ค่ะ เป็นแขนงแล้วต้องสะสมอาหารใหม่สะสมอาหารให้ดีแล้วก็หลังจากนั้นค่อยวางสารดูค่ะพี่วางสารเสร็จหลังจากวางสารไปสัก 30-35 วันค่อยกระทุ้งดอก ถ้าเราสะสมอาหารให้เพียงพอนะหนูมองว่าถ้าสะสมอีกสักยอดนึงน่าจะเพียงพอ